ครับ ต้องขอโทษด้วยพอดี พอดีผมไม่ค่อยได้ลงเพราะไม่มีเวลาว่างนะครับ มาวันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox กัน
มาเอามือมา
แบบนี้เราจะมาเล่น map อันฆาตกรกันนะครับ
เดี๋ยวปิดน้ำก่อนปิดน้ำปิดน้ำนะ
เป็นอันนี้เลย เพราะเดี๋ยวเราจะเล่นกับเพื่อนแล้วกันนะ ต้องขอโทษด้วยที่มีเสียงรบกวนนะครับ
เอ๊ะเดี๋ยวนี้เลยเอง
พอดีน้องๆเข้ามาที่ห้องผมแล้วก็มาล้างมือก็ต้องขอโทษด้วยนะ
มาละ คนต่อไป เอ๊ะล้างเท้าเอ้ยเอาแขนด้วยแขน
เดี๋ยวมานะครับ แพ้
แขน
เอาน้องไปล้างเอาน้องไปล้างหน้า
แขนอะแขน
ล้างหน้า ล้างหน้าให้น้อง
เฮ้ยเอ็งพาน้องไปล้างหน้า แล้วก็ไปล้างเท้าล้างมืออ่ะ
นี่นะครับมาแล้วมาแล้ว
ล้างเท้าล้างมือ
มาแล้วอืมเป็นไงครับ
แล้วก็ไปอาบน้ำนะเจ้าค่ะ
ขอขอโทษนะพอดีเดี๋ยวผมช้า
อู้แล้วน้ำเต็มเลย แบบน่ะยังมีอยู่เลย
อืม
อย่าพึ่งพอพอ
นี่มันจะแหลกๆหน่อย
พอพอพูด
เบาๆพี่อัดคลิปอยู่ พี่อัดคลิปอยู่เบาๆนะเบาๆพี่อัดคลิปไป
ยิ้ม
พี่อัดคลิป
มาเดี๋ยว
ไปก่อนเลยนี่นะครับตัวละครผมก็ไม่มีเยอะ
ก็เป็นปึ๊ด
นี่มีตัวละครแค่นี้
อีกฝั่ง
อันนี้ผมก็ซื้อมาในราคาห้าร้อย
ยาก
แล้วก็ซอมบี้ที่ซื้อมาราคาห้าร้อยเหมือนกัน
เอาน้องไปเข้าห้องน้ำก่อน
ห้าร้อยหรือเท่าไหร่ไม่รู้นี่แล้วก็มี Siren Head มี
เอง เอาน้องไปเข้าห้องน้ำ
Siren Head มี Siren Head
ปั๊บไม่เออ
ส่วนอันนี้มันก็มีบางอันก็ที่ได้มาจากโค้ดนะครับ ก็พวกนี้เลย นี่นะครับ นี่ที่มันติ๊กถูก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 
เร็ว
นี่ครับผมจะให้ดูอันไหนที่ที่ผมไอ้นี่นะครับ
ไปไหน เอาขึ้นมาตรงนี้
นี่ครับผมจะบอกอันไหนที่ผมใช้โค้ด เนี่ยนะครับ อืมไม่เป็นไรค่ะ
มาตรงนี้
ไป เดี๋ยวเราก็ลองไปเล่นกันเลยลองให้เพื่อนจบก่อนละกันนะครับ ระหว่างนี้ก็มาดูเพื่อนกันก่อนนะครับ
นั่ง นั่ง
อืม เพื่อนเราก็มาแอบอยู่ในตู้คนหนึ่ง ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับพอดี พอดีมีคนทักมา
นั่งลง
เขากำลังคุยกันอยู่ อ่าอีกคนนึงมาแอบอยู่ในนี้
โอ้ไม่นานแป๊บเดียว
นี่โอ้โหเพื่อนเราก็หดใช้ได้ อืม อืม เรามาดูกันดีกว่าว่าใครติดผมอยู่อันดับที่อะไร อ่าอันนี้ผมอยู่อันดับหกอันนี้อันดับสาม นี่ผมอยู่อันดับสี่นะครับ อืม เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมีแจกรหัส Roblox กันนะครับ ฝากกดไลค์ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ ให้ครบ สิบ สิบห้าหรือสิบสองก็ได้นะครับ
เอาผ้าหนูน้องมา
เท่าไหร่ก็ได้
เอาผ้าหนู
สิบห้าหรือสิบสองก็ได้นะครับ หรือว่า คนละสองสามไลค์ก็พอครับ หรือว่าคนละสองไลค์สามไลค์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ด้วย เนี่ยเพื่อนเล่นเสร็จกันแล้ว
มานี่
แป๊บนึงนะครับ อ่า เอ้ยเพื่อนทักมา โอ้ยโอ้ยค้างค้างค้าง
เตรียมตัวก่อน
เนี่ยครับ แล้วก็รอไป
ไปไหน
ไอ้เป็ด มันจะไปไหนอ่ะ ไอ้เป็ด
เอา
พวกนายได้กันยังไง
อยู่ในห้องอย่างเดียว แล้วก็เลี้ยงน้อง
เพื่อนเรานี่ก็โหดใช้ได้กันเลยนะเนี่ยแต่ละคน อืม คนใช้ได้ อู้ คนนี้สายเติม
ข้างนอกไหน
เดี๋ยวคลิปหน้าบางทีก็จะแจกรหัสหรือไม่ก็ เล่น Free Fire นะครับ ถ้าใครอยากให้เล่น Free Fire ให้กดหนึ่ง แต่ถ้าใครอยาก
เดี๋ยวเราบอก
ให้เล่น Roblox ให้กดสองนะครับ อ่า มากันแล้ว มาดูกันด่านนี้ใครจะได้เป็น อ่า คนที่ชื่อ Roblox นะครับ อุ้ย โอ้ไม่นะ ไม่น่าเชื่อ เราต้องเก็บเหรียญนะครับ ผมไม่เน้นอะไร ผมเน้นแต่เก็บเหรียญ เน้นจากการเก็บเหรียญเพื่อที่จะได้ซื้อตัวละครใหม่ โอ้ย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 ติดติดติด
อ่าเฮ้อ่าเฮ้
นี่มันติดนะครับ อืม อะไรกันครับเนี่ย เอาละครับ เขาเกิดแล้ว เอื้อ โอ้ไม่นะ <laughs> โดนฆ่า
มาใส่เปิดเปิด มาใส่เปิดเปิดก็ใส่เปิดเปิด้
จบแล ว จบแล้ว จบแล้วนะครับ อืม อะไรกันเนี่ย ดันเดียวตายเลย <laughs> อะไรกันเนี่ย อยู่ดีๆก็ตายเฉยเลย มันมา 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย น้องจุกเอ้ย ตายอีกแล้ว ผมแค่จะมาเล่นแค่ด่านสองด่านก็พอนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะเอาไปลงนะครับ เพราะว่าผมมีเวลาไม่มาก
เสื้อ เสื้อ
ครั้งนี้ก็รอไปก่อนนะครับ โอ้
มา
เราไปดูเพื่อนกัน
เสือ หมาไปเสือ
แพ้ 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 แพ้
เดี๋ยว
อืมเพื่อนเราผม คนนี้อยู่ไหนกันหมด อ้าวคนนี้กำลังวิ่งเอาเอ้ยเอ้ยเอ้ยเพื่อน อ่าคนนี้กำลังขึ้นบันไดมาแล้วมีเหลืออ๋อเหลือสองคน คนนี้กำลังทำอะไรอยู่
อีกต้อง
อ้าว เพื่อนเราตาย
อาบน้ำเลย เราก็ต้องอาบน้ำเลย
อ่าคนนี้มันหลบอยู่ใน ห้องอะไรเนี่ย มันเยอะเกิน ต้องขอโทษนะคะพอดี ถ้ามันนี่ไปหน่อยก็ต้องขอโทษนะ หาเพื่อนสู้ๆนะเพื่อน ผมพอดีผมก็เพิ่งอัดแค่ไม่ได้กี่คลิปผมก็ไม่ค่อยกล้าพูดเยอะผมก็น่าจะเล่นแค่ ด่านนี้ด่านเดียวหรือไม่ก็ด่านต่อไปนะ อ้าวตายหมดแล้วใช่เปล่า เอ้ายังเหลือคนนึง อืม งั้นคลิปนี้ก็กลับ งั้นเอ้ยพูดผิดครับขอโทษครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย เอาละ ไปแล้ว